ทุกคนคะ อันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วในการวาดรูป แล้วก็ทำยังไม่ไปถึงไหนหรอก แล้วก็เอาอันนี้มาเหมือนสเก็ตภาพ แต่ก็ไม่ได้เหมือนสักเท่าไหร่นะ มันก็จะเละๆหน่อยไม่ค่อยสวยนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดยังไงนะ แต่เราก็จะพยายามทำนะทุกคน แล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนน่าจะได้นะ คงได้แล้วมั้งคะ โอเค งั้นเราก็ ระบายกันเลย ก็โคโจชิโนบุ เอ๊ะ ไม่ใช่ โคโจคานาเอะ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ใช้ภาพนี้ในการทำนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะลงสีตรงเสื้อนิดหน่อย แล้วก็ การวาดเราก็วาดสำหรับเราถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ในการระบายสีเราไม่โอเคสักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวหาสีที่เข้ากับสีชุดของ คานาเอะได้ก่อนนะ คนว่ามันจะได้ไหมอะ เราก็ไม่ค่อยอันนี้สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ชิโนบุน่าจะมีชุด นี่ไง เราเจอละ ก็จะเป็นสีตรงปลายๆเสื้อนะ เราก็จะใช้ อันเหมือนอันเดียวกันเลย อันแรกก็จะเป็นสีชมพูม่วงๆใช่ไหม เห็น เอาอันนี้น่าจะได้นะ ประมาณนี้ทุกคนว่าโอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาสี ขาวมาช่วยนิดนึง ดูซิว่ามันจะได้ไหมทุกคน <laughs> เราก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะ แต่ก็หวังว่าที่จะให้มันได้นะ เพราะว่า เราตั้งใจวาดมาก สำหรับคนที่ จะถามว่าใช้เวลาวาด นานไหม ของเรานะ เราใช้ อันนี้เราวาดวันเดียวนะทุกคน ที่จริงเราทำเสร็จตั้งนานแล้วแหละ แต่ ยังไม่ได้ลงคลิปไง คือพอดีคุยกับ สองคนอยู่ ก็จะเป็น คุณเกรซกับคุณต้านะคะ ก็คุยกันไปคุยกันมานั่นแหละค่ะ พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อย เรื่องอะไรเราก็ไม่บอกนะ แล้วก็เรามีข่าวที่จะมาบอกอีกเรื่องนึงทุกคน เราจะขอไม่เปิดเมนนะ ถ้าทุกคนอยากจะขออะไรแบบพวกให้วาดรูปอื่นอะไรประมาณนี้เราก็จะ ให้ทุกคนไปขอในช่องของ คุณต้าไม่ได้ก็คุณเกรซ น่าจะเป็นคุณอาบาเน่นะ แต่มัน เราก็จะไปถามพวกเขาก่อนนะ ถ้าได้เราก็จะโอเค ทุกคนก็ เราก็จะจด อะไรอะ ชื่อช่องของเขาสองคนมาก็ให้ทุกคนไปขอได้นะ แต่ตอนนี้เราก็ยังระบายไม่เสร็จเลย แล้วก็สีฟ้าใช่ไหม ใช่ไหมอะ น่าจะเป็นสีฟ้าละมั้ง เราก็ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกันนะ เพราะส่วนมากเราก็ทำเรื่อยๆ คือทุกคนเราเรียนออนไลน์นะ แต่คือว่านะ คือครูเขาให้วาดอะทุกคนให้วาดเป็นรูปลายไทยอะเราวาดไม่ได้นะ เราวาดแต่มันก็ไม่ค่อยเป็นหยักใช่ไหม แต่พอเรามาวาดรูปอนิเมะพวกนี้ ดันวาดได้ซะงั้น ตอนที่เราให้แม่เราดูใช่ไหม แม่บอกว่า แม่ก็เลยถามว่า ทำไมตอนทำงานที่ครูเขาส่งมาให้ทำ ทำไมมันวาดเป็นหยักไม่ได้ แต่ทำไมพอมาวาดรูปการ์ตูนอันแบบนี้ทำไมทำได้ เราก็บอก เราก็ไม่ได้ตอบอะไรนะ เราก็ ก็เหมือนหน้าหนีใส่แม่ทุกคน โอเค เราขอหารูปชิโนบุอีกอันหนึ่งก่อน อ่ะ ได้ละ อันนี้เป็นรูปของคานิเอะพอดีเลย สีมันประมาณว่า เราทำผิดอะทุกคน ถ้ามันไม่สวยก็ขอโทษนะ นี่เราคนเยอะไปไหมเนี่ย ประมาณสีม่วงแบบนี้ใช่ปะ ถ้ามันไม่สวยก็ขอโทษด้วยนะ อ๋อ เราลืมไปว่าถ้าใช้กับเราแบบนี้น่าจะโอเคนะ เราไม่ได้จะเอามาเหลาใส่นี้นะ เราแค่เอาผงของมันเฉยๆ แล้วก็ทำแบบนี้ เราใช้วิธีนี้ เวลาทำงาน ก็จะมาถึงประมาณนี้ใช่ไหม โอเค ได้แล้ว และสิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างนึงก็คืออะไร ต้องระบายให้มันไม่เห็นสีฟ้าด้วย ทุกคนว่าเราพูดมากไหมเนี่ย <laughs> เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากหรอก แต่เราไม่อยาก เราก็เลยเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาเปิดเสียงเพลงนะ แต่ ทุกคน คงไม่เบื่อหรอกใช่ไหมอะ ถ้าเบื่อเราก็ขอโทษด้วยนะ โอเคค่ะ แล้วก็มาต่ออีกนิดนึง ตรงหน้าของ คานาเอะนะ ตาของคานาเอะก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมทุกคน สีแบบนี้ใช่ปะ ใช่ไหม สีประมาณนี้ใช่ปะ เนี่ย โอเค แล้วก็เริ่มกันเลย ขอดูแป๊บนึงนะ ประมาณเข้มใช่ไหม เข้มแล้วก็ไปอ่อน โอเค ประมาณนี้นะ เราก็จะทำไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ ถ้าทุกคนแบบ ชอบหรือไม่ชอบก็ ขอโทษด้วยนะ ก็สีชมพูตรงปากล่าง ถ้าที่เราเห็นในยายบะนะ ในคิมิสึโนะยายบะนะ ก็จะเป็นประมาณว่าผู้หญิงก็จะทา เหมือนลิปมั้ง น่าจะใช่แหละนะ ทาที่ปากล่างกันตลอดเลย โอเคค่ะ แล้วก็ขอลงอีกนิดนึง เรามีเรื่องจะบอกด้วยว่า คือใน ไอ้การ์ดอันการ์ดของยายบะเนี่ย เรา มีเยอะมากเลย ประมาณ500-600ใบอะ เราซื้อหมดเลย เราไม่ได้ไปขอใครมา <laughs> ตอนที่แม่เราเจอแม่เราก็ถามแล้วเราก็บอกไป เราก็โดนแม่ด่าไปนิดนึง ก็ไม่ได้อะไรมากเลยทุกคนนะ แล้วก็นะทุกคน นี่ เรา จะบอกว่า เดี๋ยว เราว่าเราจะทำอีกตัวละครหนึ่ง ถ้าเราทำก็น่าจะเป็น กิยู ถ้าไม่กิยูกับ ก็จะมี2ตัวละครนะ จะมีกิยูกับมุอิจิโร่ เราว่าคนดูต้องเบื่อแน่เลย งั้นเราขอไม่พูดอะไรเยอะนะ เดี๋ยวเรา ไปอันนี้ ต้องทำไว้นิดๆนึงแป๊บนะ โอเคทุกคนเรามาแล้ว เราเปิดเพลงให้ก็ได้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
何年だっても言えない。後悔したって構わない。でも言葉はここまで出てるの。サマータイム。海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいの。サマータイム。夜明けまで海辺を走って
นี่ทุกคน
潮騒に包まれたいね。
เดี๋ยวนะ จะเติมสีหน้าไปอีกไหมอ่ะ หรือว่ามัน
彼女の仕草が甘いね。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。
โอเค ได้แล้ว
でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。
ประมาณนี้นะ แป๊บนะ เรายังไม่ให้ทุกคนเห็นหน้าเราหรอกนะ อันนี้ได้ไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นซาเนมิ เราวาดก็ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ ที่จริงเราก็วาดรูปไม่สวยหรอกนะ แต่เราก็ค่อยๆฝึกเอาก็ดูแบบ และนี่ก็ คานาเอะทุกคน เอ้ย เราลืม ขอโทษทุกคน เราลืมระบายผีเสื้อ อ้าว ลืมได้ไงเนี่ย ก็ว่าจะไม่ลืมแล้วนะ โอเค สีนี้ใช่ไหม สีเหลือง สีเหลืองก็จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็สีชมพู ก็จะลองใช้สีชมพูนี้ดูนะ สีชมพูหรือสีม่วงทุกคน อ่ะสีม่วงได้ เราจะอันนี้เพิ่มกันนะ แล้วเราก็จะลงสีม่วงกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม เราก็จะไม่เน้นอะไรมากนะทุกคนก็จะแบบ เพราะเราทำไม่เหมือนอยู่แล้วเรารู้ตัว ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะ เนี่ย ทุกคนว่าโอเคไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ซาเนมิ กับคานาเอะก็จะเป็นเหมือนถามชื่อกัน เหมือนเจอหน้ากันแล้วก็ตกหลุมรักอะไรประมาณนี้อะทุกคน ทุกคนว่าถ้าโอเคก็ คงไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะ เราจะไม่ขอเปิดเม้นต์นะ ย้ำอีกทีหนึ่งเราจะไม่เปิดเม้นต์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เสียเวลา ตั้ง 13 14 ไม่น่าก็ 15 นาทีมั้ง ที่มาดูเรา ทุกคนก็จะดูไม่จบหรอกนะ เราเชื่อ เพราะว่ามันน่าเบื่อ ขอบคุณนะที่เข้ามาดู แล้วก็ ข้าชื่อชินาซึงาวะซาเนมิ แล้วเจ้าล่ะชื่ออะไร ไม่ค่อยอยากพากเลย <laughs> ข้าชื่อโคโจคานาเอะ ยินดีที่ได้รู้จัก ก็อันนี้แล้วก็กินยะ เราไม่ได้ตั้งใจว่านะ เราเขียนไว้ให้เรานะ เราไม่ได้ตั้งใจว่าสองคนนี้นะ แต่ก็ ว่านี่นิดนึง ท่านพี่ ก็จะเป็นเกนยะ แล้วก็ชิโนบุนะ อย่ามายุ่งกับท่านพี่ของข้านะคะ ก็ เสียงมันก็ไม่ได้อะทุกคน ขอโทษนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ ลากันนะคะ บ๊ายบาย